GOTTSU ปัตตานีจัดโปรแซลมอน Lover กินแซลมอนไม่อั้นจ่ายเพิ่มแค่ 100 บาทเท่านั้นค่ะ โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ ไปจนถึง 31 กรกฎาคม 2568 ค่ะ วันนี้ลองมากันพาทุกคนไปกินบุฟเฟ่อร่อยๆ
ที่ร้าน GOTTSU
ร้านบุฟเฟ่พรีเมียม มีหลายอาหารให้เลือกหลากหลายค่ะทุกคน ทั้งเนื้อสไลด์อาหารญี่ปุ่น อาหารทะเลสดๆ ซูชิ อาหารทานเล่น ชุดผัก เครื่องดื่มและไอศกรีมค่ะ พิกัดร้านจะตั้งอยู่ในปัตตานีบาซ่า ร้านจะติดกับบานาน่าไอทีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมากินบุฟเฟ่ในราคา 599 เพราะตอนนี้นะคะเขาจัดโปรสำหรับคนรักแซลมอน จ่ายเพิ่มแค่ 100 บาท ก็จะได้กินแซลมอนไม่อั้นค่ะ มีเมนูแซลมอนให้เลือกหลากหลายค่ะทุกคน ก็จะมีแซลมอนซาชิมิ แซลมอนแซบแซลมอนดองพอนสึแซลมอนทูน่าน้ำมันงา และยำแซลมอนค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคน และยังมีรายอาหารอื่นๆให้เลือกอีกเพียบเลยค่ะ ทั้งเนื้อสไลด์พรีเมียมแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นแองกัสภูเขาไฟ เสือออสแองกัส ใบพายแองกัส เสือร้องไห้ เนื้อโหนก สันพรีเมียม และยังมีซูชิหน้าต่างๆ ที่น่ากินแบบนี้เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็มีเมนูอื่นๆอีกเพียบเลยค่ะ ทั้งอาหารญี่ปุ่น อาหารทะเลสดๆ ทั้งหมดนี้นะคะ กินได้ไม่อั้นในเวลา 2 ชั่วโมงเต็มค่ะ ราคานี้นะคะ ทุกคนก็จะได้กินทั้งแบบชาบูแล้วก็ปิ้งย่างไปเลย รวมทุกอย่างไม่บวกเพิ่มแล้วค่ะทุกคน ไปลองกันได้นะคะ ร้านจะเปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงไปจนถึง3ทุ่มครึ่งครัวจะปิด3ทุ่มค่ะ ในใครเคยลองแล้วบ้างคอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ